โอเค โอ้โห โอ้โห เพิ่งติดชิวใหม่เข้าไปก็ติดสติกเกอร์เลย โดยกรองอากาศที่ผมใช้ก็เขาให้สติกเกอร์มาก็ติดไปเลยนี่ FLEX เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะทุกคน เพราะว่าผมได้ทำการทดสอบกับกรองอากาศเดิมเนาะ ซึ่งไม่ค่อยอยากทดสอบเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างเนาะ พอเปลี่ยนกรองอากาศเข้าไปแล้วเนาะ มันรู้สึกว่าบิดติดมือขึ้นเนาะ ก็คือมันมาไวอ่ะ เนี่ย สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนกรองอากาศแต่งของรถตำรวจแต่งคันนี้กัน ก็กรองอากาศที่ผมเอามาเปลี่ยนก็เป็นกรองอากาศแต่งของ FLEX เนาะ ก็จะมีข้อแตกต่างจากกรองอากาศเดิมมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูคลิปนี้เลยครับ คลิปนี้ผมน่าจะให้คำตอบคุณได้ สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนกรองอากาศนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกรองอากาศ FLEX กันเลย นี่นะ นี่ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็อุปกรณ์ติดรถแหละ ไขควงติดรถให้มา เดี๋ยวเราจะแกะ ดูกรองเก่านะว่ามันสภาพเป็นยังไงบ้าง ใช้ไขควงติดรถเลยที่เขาให้มา แกะง่ายมาก คุณผู้หญิงก็ทำได้ มันจะมีน็อตยึดประมาณเจ็ดจุดเนาะ ก็ให้เราขันออกมาเลย เดี๋ยวไปขันออกดีกว่า คือการขันนี้ก็ขันไม่ยากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราใช้ไขควงติดรถขันได้เลยเนาะ ก็ไม่ยากนะ คุณผู้หญิงก็ติดตั้งได้นะ โอ้ โอเค โอ้โห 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 นี่ใช้มาประมาณ เก้าพัน โลนะ คืออย่างเละเลยทุกคน เนี่ยดำเป็นเขม่าหมดแล้วเนี่ย ถึงว่ารถมันวิ่งไม่ค่อยออกเนาะ โอ้โห ดำมากเลยอะ ดูทุกคน นี่ก็เป็นเศษฝุ่นเนาะ เนี่ย เศษดินเลย โอ้โห อย่างเละอะ โอ้โห ไม่คิดว่าสภาพมันจะแย่ขนาดนี้ ดูดูทุกคน โอเคครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนถอดกรองเดิมออกนะ โดยมันจะมีจุดยึดน็อตประมาณ สาม จุดเนาะ ก็ขันออกตามวิดีโอได้เลยครับทุกคน ก็ถอดออกมานะ ดูสภาพข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เละพอสมควร ถ้าดูจากข้างในก็คือมันก็เปื้อนพอสมควรเนาะ ก็มีคราบดินคราบน้ำโคลนเล็กๆนี่แหละ ก็กรองอากาศทำหน้าที่ได้ดีเนาะ ก็มีแค่เศษน้ำเศษอะไรนิดนึงแหละ ก็ผมก็จะใช้ผ้าเช็ดนะ ใช้ผ้าอะไรก็ได้ครับเช็ด เช็ดไปเลย เช็ดทำความสะอาดเนาะนิดนึง ข้อดีของการเปลี่ยนกรองอากาศเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์เนาะกรองอากาศที่สะอาดจะช่วยให้เครื่องยนต์ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์เข้าอย่างเต็มที่ทำให้การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นส่งให้กำลังเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นแล้วก็การตอบสนองต่อคันเร่งดีขึ้นนะและอัตราเร่งก็ดีขึ้นไปด้วยแล้วก็มันจะช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะเมื่อเครื่องยนต์ได้รับอากาศที่เพียงพอ การเผาไหม้เชื้อเพลิงจะสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันน้อยลงและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะ แล้วก็สามนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์กรองอากาศอ่ะมันทำหน้าที่ดักจับฝุ่นละอองอะไรเนาะสิ่งสกปรกต่างๆเนาะไม่ให้เข้าสู่ห้องเผาไหม้ซึ่งช่วยลดการสึกหรอชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์อ่ะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นซึ่งข้อดีมันก็เป็นประมาณนี้เนาะทุกคนไม่ต้องมาเปลี่ยนเป็นกรองอากาศแบบผมก็ได้เป็นกรองอากาศศูนย์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นกรองอากาศแต่งเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีคร่าวๆที่ผมได้รับความรู้มาจากวิศวกรเครื่องยนต์เนาะเขาก็บอกมาประมาณนี้ซึ่งเป็นเพื่อนผมเองนะคนที่บอกมา ซึ่งการใส่ใจและเปลี่ยนกรองอากาศตามระยะเวลาที่กำหนดอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญนะที่จะช่วยให้รถจักรยานยนต์ของคุณอ่ะทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพแหละและช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นอ่ะอะไรประมาณนี้แหละ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลามาเทสกรองอากาศใหม่แล้วนะก็สภาพรถผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่ เพิ่งติดชิวใหม่เข้าไปก็ติดสติกเกอร์เลยโดยกรองอากาศที่ผมใช้ก็เขาให้สติกเกอร์มาก็ติดไปเลยนี่ FLEX แล้วก็มีสติกเกอร์ของ ดี เจ ไอ นิดนึงเนาะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้อะ ไม่ว่าจะเป็นโดรน Ronin หรือว่า กล้อง Action Cam ก็เป็นของ ดี เจ ไอ หมดเลยนะเป็นสาวกของ ดี เจ ไอ ไปแล้วตอนนี้ เฮ้ยไปลองกรองอากาศต่อดีกว่า เก็บของแป๊บนึง โอเค โอเคครับทุกคนเข้ามาต่อกันเลย ก็ตอนนี้นะรู้สึกว่า พอเปลี่ยนกรองอากาศเข้าไปแล้วเนาะมันรู้สึกว่าบิดติดมือขึ้นเนาะ ก็คือมันมาไวอ่ะเนี่ย คือมาไวมากเลยอ่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้เลย ส่วนเอ่อ ความรู้สึกอื่นๆมีเพิ่มอีกไหมเมื่อหลังจากที่ได้เปลี่ยนกรองอากาศ ก็ ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนอกจากบิดติดมือขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าเครื่องยนต์มันไม่ค่อยสะดุดเนาะเพราะว่าช่วงที่ผมบิดประมาณสัก ร้อยสิบอะไรประมาณเนี้ยเครื่องยนต์เหมือนมันจะสะดุดอ่ะ เดี๋ยวผมรอรอทางก่อนนะว่าจะลอง top speed มันได้เพิ่มไหมเปลี่ยนกรองอากาศ top speed มันได้เพิ่มไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูนะทุกคน เออไม่มันมันไม่ต้องใช้แรงบิดเยอะเลยทุกคน ถ้าเปลี่ยนกรองอากาศเข้าไปอ่ะ เออ รู้สึกว่าเครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นนะ บิดติดมือขึ้นอ่ะ เออ เนี่ย อ่ะ ประมาณนี้เลยอ่ะ มันรู้สึกดีจริงๆอ่ะ เออ ไม่ต้องเปลี่ยนกรองอากาศตามผมก็ได้นะ ทุกคนเปลี่ยนกรองอากาศของศูนย์ก็ได้นะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นกรองอากาศแต่งเหมือนผมก็ได้ อันนี้ที่ผมเปลี่ยนเป็นกรองอากาศ อันนี้ที่ผมเปลี่ยนเป็นกรองอากาศแต่งก็เพราะว่า เออตอนนั้นผมใช้กรองอากาศตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันดี เออ มันถอดล้างได้ แล้วก็ระยะการใช้งานมันก็ยาวกว่ากรองอากาศของเดิมของศูนย์เนาะ ก็ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยน มันรู้สึกว่า คือมันดีกว่าของศูนย์อะแค่นั้นเอง ส่วนที่ว่าของศูนย์มันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าระยะการใช้งานมันน้อยกว่า ผมก็เลยเลือกเป็นกรองอากาศแต่งดีกว่า ซึ่งราคามันอาจจะแพงมากกว่า เยอะแหละ แต่ว่า คือใช้ได้ยาวนานขึ้น คือมันถอดล้างได้อะทุกคน มันถอดล้างถอดถอดล้างใส่ใหม่ได้อะผมก็เลยเลือกซื้อของ FLEX มาเนาะ ก็ มันดีอะทุกคนแค่นั้นแหละ คือบิดติดมือขึ้นอะคือเร่งแซงง่ายอะ เนี่ยเนี่ย รู้สึกเร่งแซงง่ายมากเลย รอสักครู่รอสักครู่ไปต่อครับทุกคนเดี๋ยวมา พูดความรู้สึกกันต่อ ต้องขออภัยทุกคนจริงนะที่ผมพูดติดขัดนิดนึงช่วงนี้ เนื่องจากว่าไม่สบาย <laughs> โอ้มันปวดหัวมากเลยกินทุเรียนเยอะไปหน่อย โอ้ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะทุกคนเพราะว่าผมได้ทำการทดสอบกับกรองอากาศเดิมเนาะซึ่งไม่ค่อยอยากทดสอบเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างเนาะเพราะว่า คือเปลี่ยนกรองอากาศแล้วมันดีขึ้นยังไงอะเนาะทุกคนจะได้รู้แบบเห็นเห็นแบบเห็นกันแบบชัดๆไปเลยอะเนาะ ก็ตอนนี้ที่ เจ็ดพัน รอบเนาะความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบสาม ก็ประมาณนี้เลยส่วนกรองอากาศเดิมผมจำไม่ได้นะว่าความเร็วที่แปด เจ็ดพัน รอบมันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมก็จำไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นเทียบให้ดูซึ่งสามารถดูข้อแตกต่างได้จากบนคลิปที่ผมขึ้นให้ได้เลยเนาะ ก็อะไรประมาณนี้แหละ ที่ เจ็ดพัน รอบนะความเร็วก็จะอยู่ประมาณนี้ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า เนาะ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า อะไรประมาณนี้แหละ ส่วนความเร็ว เก้าสิบ เมื่อเปลี่ยนกรองอากาศนะ ความเร็ว เก้าสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ แปดพัน รอบ ประมาณนี้เลย คือ ผมใช้สมาธิมากนะในการขับรถเพราะว่ามันต้องก้มดูแบบรอบด้วย ก็ไม่อยากจะนั้นเท่าไหร่
โอเค ความเร็วที่หนึ่งร้อยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย รอบ ไม่ใช่สิ เก้าพัน รอบไปอยู่ประมาณที่ เฮ้ย แปดพันห้าร้อย รอบครับทุกคนเอออยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย รอบ อยู่ประมาณนี้เลยนะ ความเร็วที่หนึ่งร้อยอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย รอบ ซึ่งแตกต่างจาก เอ่อ กรองเดิมไหมกรองเดิมที่ติดรถมาก็แตกต่างพอสมควรเลยเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นที่กรองเดิมมันใช้งานมาเยอะแล้วแหละดูสภาพกรองเดิมที่ผมขึ้นให้ก็ได้คือสภาพมันเละประมาณนี้เลย ก็ แตกต่างจากกรองเดิมมากส่วน top speed ส่วน top speed อ่ะมันจะได้เพิ่มไหมเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กัน ผมคิดว่าน่าจะได้เพิ่มแน่นอนอ่ะ เออของเดิมผมตันที่ร้อยสิบนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า top speed จะได้เท่าไหร่ โอเคครับทุกคน top speed ของผมได้ประมาณนี้เนาะเนื่องจากว่ารถผมมันหนักพอสมควรเนาะตอนนี้ ก็มีพวกของพวกอะไรเยอะแยะเลยใต้เบาะแล้วก็มี crash bar มีอะไรเยอะแยะเลยติดตั้งเข้าไป ก็ทำให้รถหนักขึ้นมาก ก็ top speed อาจจะได้น้อยประมาณนี้แหละครับ ซึ่งมันแตกต่างจากกรองเดิมไหมกรองเดิมได้ประมาณร้อยสิบนะทุกคน พอใส่กรองแต่งเข้าไปมันก็เพิ่มมาสักสามสักสี่ก็เพิ่มไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันก็เพิ่มเนาะ ก็เป็น top speed ที่น่าพอใจไหมมันก็ไม่น่าพอใจหรอกเพราะว่ารถร้อยหกสิบซีซีได้ top speed แค่นี้เอง <laughs> โอ้ได้น้อยเนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะผมติดเหล็กติดอะไรเข้าไปแล้วแหละติด crash bar ติดอะไรบ้างเข้าไป รถมันก็เลยหนัก top speed ก็เลยได้น้อย อะไรประมาณนี้ ส่วนกรองอากาศเปลี่ยนแล้วดีจริงไหมก็ ก็ดีครับดีดีขึ้นแน่นอนครับเพราะว่า มันเป็นการเปลี่ยนเนาะจากกรองเดิมเนาะถ้าเราใส่กรองเดิมมาแล้วสัก เก้าพัน โล แปดพัน โลอย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยครับเพราะว่ากรองอากาศมัน ระยะการใช้งานจริงๆของมันมันอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น กิโลหรอกของศูนย์อ่ะ มันก็อยู่ที่สภาพการใช้งานของคุณด้วยเนาะว่าคุณใช้งานแบบไหนถ้าคุณขี่ทางฝุ่นเยอะกรองอากาศมันก็จะไปไวเนาะกรองอากาศเดิมศูนย์นะ มันก็จะไปไวถ้าคุณขับขี่บ่อยขับไรเดอร์ขับอะไรอย่างเงี้ยขับขี่ตลอดเลยก็เปลี่ยนทุก เอ่อ แปดพัน โลก็ได้หรือหมื่นกิโลก็ได้เปลี่ยนกรองอากาศนะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบบกรองอากาศแต่งก็ได้เปลี่ยนเป็นกรองอากาศศูนย์ถูกๆก็ได้ ซึ่งมันจะช่วยรักษาสภาพเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ของเราอ่ะอยู่ยาวนานขึ้นแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์อ่ะทำงานเต็มประสิทธิภาพนะทุกคน ก็อะไรประมาณนี้แหละ โอเคครับทุกคนคลิปกรองอากาศก็มีประมาณนี้แหละสำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็มันไม่มีอะไรมากหรอกคลิปเนี้ยมันจะมาบอกข้อดีข้อเสียของกรองอากาศเฉยๆซึ่งยอมรับจริงๆครับว่าบิดติดมือขึ้นจริงๆเนาะกรองอากาศที่ผมใส่เข้าไปเนาะคือหรือเปลี่ยนเข้าไปแล้วแหละเออมันบิดติดมือขึ้นจริงๆหากใครแบบอยากซื้อมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเองได้ง่ายๆเปลี่ยนไม่ยากคือมันเปลี่ยนง่ายมากเลยทุกคนไม่ยากเลยอ่ะ คือมันมันทำหน้าที่ได้ดีจริงๆอ่ะกรองอากาศอ่ะ เออสำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละก็ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปเนี้ยก็เป็นคลิปมารีวิวการเปลี่ยนกรองอากาศและข้อดีของมันเฉยๆใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยครับใครไม่อยากเปลี่ยนก็ เปลี่ยนของศูนย์ก็ได้มันถูกๆเนาะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนของแพงเหมือนผมก็ได้ คือที่ผมเปลี่ยนของแพงก็อย่างที่ว่าแหละมันถอดล้างได้มันใช้ได้ระยะยาวกว่าก็เลยซื้อมาเปลี่ยนแล้วเนาะ ก็เป็นข้อดีของมันสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย